จังหวัดตราดก็ได้มีการลงพื้นที่ค่ะติดตามกลุ่มเป้าหมายนะคะการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ประชารัฐกลุ่มข้าวอินทรีย์ตำบลท่าพริกค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดนะคะแล้วก็หน่วยงานที่ร่วมกิจกรรมค่ะติดตามกลุ่มเป้าหมายการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ประชารัฐจังหวัดตราดประจำปี 2565 ค่ะด้านในเรื่องของการแปรรูปนะคะของกลุ่มข้าวอินทรีย์ตำบลท่าพริกบ้านหนองน้ำจืดตำบลท่าพริกอำเภอเมืองตราดนะคะโดยมีนายวิชัยท่าพริกค่ะประธานกลุ่มได้มีการนำเสนอผลการดำเนินงานของทางกลุ่มนะคะเพื่อเป็นการรับฟังปัญหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมายแล้วก็แนวทางบูรณาการส่งเสริมสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายตามแนวทางประชารัฐค่ะทั้งนี้นะคะกลุ่มข้าวอินทรีย์ตำบลท่าพริกก็ได้รับมาตรฐานการผลิตข้าวอินทรีย์จากกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาแล้วนะคะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ
นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ประมงจังหวัดเพชรบุรีรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนค่ะได้ร่วมงาน Fisherman Market นะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือประมงพื้นบ้านเพชรบุรีภายใต้โครงการกระจายสินค้าประมงพื้นบ้านสู่ผู้บริโภคซึ่งที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาเรื่องของการจับปลาจับสัตว์น้ำทะเลแล้วขายไม่ได้ค่ะส่งผลกระทบต่อการจำหน่ายผลผลิตจึงให้ดำเนินการขออภัยค่ะจึงให้ดำเนินโครงการกระจายสินค้าประมงพื้นบ้านสู่ผู้บริโภคนะคะซึ่งจังหวัดเพชรบุรีก็นำตัวแทนผู้ประกอบการชาวประมงพื้นบ้านรวมถึงพี่น้องเกษตรกรนำผลผลิตมาขายก็เปิดเป็นตลาดปลาตลาดสินค้าต่างๆนะคะร่วมสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือชาวประมงพื้นบ้านให้มีรายได้เพิ่มแล้วก็ส่งผลทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวได้เร็วขึ้นจากผลพวงของโควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะ
ไปดูกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันบ้างค่ะที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะนายภูนทรัพย์สมบูรณ์ปัญญานะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ค่ะโดยเป็นการพิจารณานะคะถึงการส่งเสริมและก็สนับสนุนวิสาหกิจชุมชนแบบบูรณาการตามเป้าหมายการพัฒนาปี 2565 รวมถึงจะเป็นแนวทางการส่งเสริมนะคะแล้วก็สนับสนุนการพัฒนาการประกอบการวิสาหกิจชุมชนตามความต้องการของวิสาหกิจชุมชนค่ะอีกทั้งนะคะยังทบทวนมติการแต่งตั้งคณะกรรมการผู้แทนวิสาหกิจชุมชนระดับอำเภอแล้วก็การแต่งตั้งคณะทำงานประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี 2565 อีกด้วยค่ะ